เปิดให้ท่องเที่ยวแล้วครับ กับเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาช้างเผือก โดยวันนี้เราจะพาทุกท่านไปกันที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ชมบรรยากาศเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาช้างเผือก ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินศึกษาธรรมชาติเป็นวันแรก 1 พฤศจิกายน 2566 กับระยะทางยาวประมาณ 8 กิโลเมตร โดยเมื่อวันที่ 28-29 ตุลาคมที่ผ่านมา นายรัชสิทธิ์จงจรัสพร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าตรวจสอบสภาพเส้นทางเดินป่าเขาช้างเผือก และความปลอดภัยบริเวณจุดเสี่ยงสันคมมีด เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดกิจกรรมการเดินป่า ศึกษาธรรมชาติระยะไกลเขาช้างเผือก ซึ่งทุกอย่างพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้ว ทั้งเส้นทางเดิน จุดกางเต็นท์ การดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว และห้องสุขาที่มีให้บริการ สำหรับใครที่สนใจต้องการไปเขาช้างเผือก มีกำหนดเปิดการท่องเที่ยวระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ถึง 31 มกราคม 2567 สามารถโทรจองได้โดยตรงกับอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิที่เบอร์ 034-510-979 และ 098-252-0359 ในช่วงเวลาราชการไม่เว้นวันหยุดราชการ ซึ่งเมื่อท่านได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่แล้ว ก็ขอให้เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อไปศึกษาธรรมชาติและชมบรรยากาศที่สวยงามของเขาช้างเผือกกันครับ